วันนี้ วันจันทร์ Monday Today Monday วันนี้วันจันทร์ แต่อดีตมานี่ไม่เคยรู้ว่า Today Monday แปลว่าอะไร แต่เดี๋ยวนี้รู้แล้วว่า Today Monday วันนี้วันจันทร์ Tomorrow Tuesday พรุ่งนี้วันอังคาร รู้แล้ว ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ เขาใช้กันทั่วโลก หลวงพ่อจึงไปประเทศแคนาดาไปสอนชาวแคนาเดียน ถ้าประเทศเขาเรียกว่าแคนาดาประเทศแคนาดาถ้าคนเขาเรียกว่า ชาวแคนาเดียน เมื่อเขาพูดภาษาอังกฤษ เราก็ไปสอนเขาพูดภาษาเขาสอน เขาพูดภาษาอังกฤษได้เพราะเป็นภาษาเขา ทีนี้ มันก็ขยายสมาธิไปได้ไกล คนเราเนี่ยนะอยากจะอายุยืนน่ะอย่าพากันเศร้า ให้พากันชื่นทำจิตใจให้ชื่นบาน หรือว่าทำความร่าเริงความร่าเริงเนี่ย นั่นมีอยู่หลายร่าเริง ถ้าหากว่าร่าเริงด้วยธรรม ก็ ทำให้ อายุยืน ร่าเริงด้วยธรรมก็หมายถึงว่าความสดชื่น ความสดชื่นก็หมายถึงว่า ไม่มีอารมณ์ เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเข้ามาในจิตใจ อย่างนี้ <coughs> บางทีก็วิตก เกิดวิตกกังวล เจ็บโน่นนิดเจ็บนี่หน่อย ก็โอ้ เป็นนู่นแล้วเป็นนี่แล้วสงสัยกันใหญ่ อันนั้นน่ะมันเป็นตัวก่อให้เกิดโรคหลายอย่าง นะ แทนที่จะ สบายสบายไม่มีโรคภัยแต่ทำตัวเองให้เศร้า แล้วก็ทำตัวเองให้ มีความวิตกกังวลเขาเรียกว่าวิตกจริต อันนี้อายุสั้น เราต้องการอายุยาว ก็เพราะว่า เราต้องการทำบุญ เราต้องการ ความดีใส่ตัวของเราให้เยอะขึ้น ไม่ใช่ว่าอายุยาวแล้วทำแต่บาปก็ไม่มีผลประโยชน์มีแต่จะเป็นโทษ เป็นโทษให้แก่ตัวของเรา ความอยากของคนเรานี่มันไม่มีที่สิ้นสุด แต่คิดว่าเรามีเงินล้านนึกว่ามันจะหายอยากมันก็ไม่หาย100 ล้านนึกว่าจะหายอยากก็ไม่หาย1,000 ล้านนึกว่าจะหายอยากก็ไม่หาย10,000 ล้าน ก็นึกว่าจะหายอยากมันก็ไม่หายอีก100,000 ล้าน นึกว่ามันจะหายมันก็ไม่หายอีกไอ้ความโลภของคนเนี่ยมันจะเท่าไหร่มันก็ไม่ มันไม่หายอยาก นะ แต่ทีนี้ ความอยากนี่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นตัณหา ตัณหาเขาเรียกว่าความทะเยอทะยานอยาก ความทะเยอทะยานอยากเนี่ยมันทำให้ มนุษย์ ต้องได้รับความทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่านัตถิตัณหาสมานัตถิ แปลว่า อะไรเนี่ย มันจะมาก แม้ว่านาทีเนี่ยเป็นแม่น้ำแม่น้ำมันจะมาก หรือสมหาสมุทรทะเลมันจะมาก น้ำมันมากนะแต่มันก็แม่ตัณหามากกว่า อย่างนี้ ทีนี้ ถ้าไม่มีความอยาก เราก็เป็นมนุษย์ไม่ได้ มันก็จะความอยากนี้นั่นแหละที่ทำให้เราช่วยกันกระตือรือร้น ทำมาหาเลี้ยงชีพ ตลอดจนกระทั่งความเป็นอยู่หรือทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องอาศัยความอยาก แต่ว่าความอยากนั้นก็ต้องตัดลงมาว่า ความอยากพอดีพองาม ไม่ใช่ว่า เมื่อไม่สมความปรารถนาแล้วก็เป็นทุกข์อย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังปิฉังนลภติตัมปีทุกขัง ความปรารถนาไม่สมความปรารถนาสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เราไม่ต้องการสิ่งนั้น ให้มาเป็นความทุกข์อยู่ในใจ เราก็กำจัดแต่ว่าการกำจัดนั้น ไม่ใช่ว่ากำจัดให้มันหมดไปเรียกว่าบรรเทา ไม่ให้ความอยากเนี่ย เป็นไปในทางที่ ทำให้เกิดโทษ ความอยากนี้เอง ถ้าหากว่าปรับปรุงให้ดี มันก็กลายเป็นของดี เรียกว่าอยากทำบุญบ้างอยาก ปฏิบัติบ้างอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความอยากอันหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นไปในทางที่ดี อย่างไรก็ตามถ้าหากว่า เรา มีความอยากในทางที่ดีนี่เราสามารถปรับปรุงได้ เพราะอย่างที่เราทำสมาธิอย่างนี้เราก็สามารถปรับปรุงได้ ให้มันเกิดความเยือกเย็นให้มันเกิดความสงบให้มันเกิดความซาบซึ้งให้มันเกิดความลึกซึ้งอยู่ในจิตใจของเรา อย่างนี้เราสามารถปรับได้การสร้างบุญกุศลต่างๆก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าการสร้างบุญกุศลต่างๆนั้นก็เท่ากับว่าสร้างวาสนาสร้างบารมีขึ้น การสร้างวาสนาบารมีนั้น เป็นสิ่งที่มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องทำให้แก่ตัวของเราให้มาก บางทีคิดว่า เมื่อไรก็ทำได้วันนี้ก็ไม่ทำเมื่อวานนี้ก็ไม่ทำต่อไปก็ยังไม่ทำอีกรอ เขาเรียกว่ารอก่อน ไปรอก่อนนั้นไม่ได้เพราะชีวิตของคนเรานั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง สัพเพสังขาราอนิจจาติ สังขารคือร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยงสัพเพสังขาราทุกขาติ สังขารของเราเนี่ยมันเป็นของ เป็นทุกข์ สัพเพ ธัมมาอนัตตา ธรรมก็หมายความว่าเป็นรูปธรรมอะไรก็ตาม มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนนี่ อันนี้ ตามที่พระพุทธเจ้าแสดง แต่ที่นี้ในจิตใจของเราเนี่ย เราต้อง มาทบทวนคือต้องทบทวนอยู่เสมอว่า เราจะสร้างในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์จริงๆคือว่าชีวิตนี้เอามาให้มันเป็นประโยชน์จริงๆไม่ใช่ชีวิตจะไปปล่อยให้มันเป็นไปตามโลกาภิวัตน์หมด ปล่อยไปตามโลกาภิวัตน์หมดตามที่เขาอยากได้อะไรอยากทำอะไร ไปในทางที่ เกิดอะไรความเพลิดเพลินความเพลิดเพลินในทาง ยั่วยวนอะไรต่างๆนึกว่ามันเป็นสิ่งที่สบาย สิ่งที่ มีความสุข แต่แท้ที่จริงแล้วนั้น สิ่งเหล่านั้นคือเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่มันเป็นเครื่องประดับโลก แต่ส่วนที่ เรา ต้องการจริงๆนั้น คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั่นมันคือสิ่งที่เรียกว่า กุศลกรรม กุศลกรรมนั้นหมายถึง การสร้างคุณงามความดีต่างๆ เพราะว่าคุณงามความดีต่างๆนี้ จะพัฒนา จิตของเรานี่ให้สูงขึ้นตามลำดับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้พัฒนาจิตของเรานี่ จิตของเราเนี่ยมันจะลดระดับต่ำลงต่ำลงต่ำลง คือมนุษยธรรมเขาเรียกว่าเป็นธรรมที่สูงแล้ว ถ้าหากว่า ต่ำกว่ามนุษยธรรมก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกเหล่านี้เขาเรียกว่าต่ำ ลดระดับต่ำลงไป ไอ้การลดระดับต่ำลงไปนี่ไม่ใช่มีใครทำให้ ตัวของเราทำตัวของเราเอง เราจะลดระดับตัวเราเอง อย่างคนที่กินเหล้าเมาสุรายาเสพติดเนี่ยไปถามเขาว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่าเขาสุขสบาย อย่างนี้เป็นต้นแต่หารู้ไหมว่า ความทุกข์กำลังรอเขาอยู่ข้างหน้าอีกเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ก็มี เรื่องที่เขาแสดงไว้ ใน คัมภีร์ว่า มีพระเจ้าแผ่นดิน องค์หนึ่ง เขาเป็นผู้รักษาศีลห้า ตลอดชีวิตเขาก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ แล้วเขาก็สั่งลูกชายเขาว่า แกเอ้ย เป็นไงเป็นตายยังไงก็อย่าไปกินเนื้อเหล้า ถ้ากินลงไปแล้วเนี่ย มัน จะ ลดระดับจิตนี่ให้ต่ำลงไปกลายเป็นสัตว์ และไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ลูกชายก็เชื่อคำพ่อ จนกระทั่งมีเกิดการป่วยขึ้น เขาก็เอาเหล้ามาให้ก็บอกว่าพ่อสั่งไว้ไม่ให้กิน ในที่สุด หมอก็บอกว่าขอนิดเดียวไม่มากเหมือนนั้น นิดเดียวคงไม่เป็นไรก็กินแต่ก็ไม่หายก็ตาย ตายแล้วเขาก็ไปเกิดเป็นหนอน อยู่ในส้วม แต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่า พวกเราจะรู้ไหมว่าส้วมแต่ก่อนเขาเป็นส้วมหลุมส้วมเมืองไทย ไอ้ส้วมเสื่อมแบบนี้ไม่มีมีแต่ส้วมหลุม หลวงพ่อไปอยู่กับหลวงปู่มั่น ก็ทำส้วมหลุมส้วมหลุม ถ่ายลงไปก็ตุ้ม แล้วก็มีหนอนขึ้นมาเต็มเลย อย่างนี้ แล้ว เมื่อ ลูกพระเจ้าแผ่นดิน ไปกินเหล้า จนตายก็เลยไปเกิดเป็นหนอน ทีนี้พ่อก็เลย เพ่งดูว่า ลูกเราตายแล้วลูกเราไปอยู่ที่ไหน ดูไปดูมาอ้าวแล้วกัน มาอยู่ที่ฐานเนี่ยมาอยู่ที่ส้วมนี่ซะแล้ว ก็เลยลงไปคุยด้วย เทวดาไปคุยกับหนอน หนอนหนอน แกทำไมมาเกิดที่นี่ดูสิแกมาเกิดที่นี่สกปรกน่าดู ลูกชายเขาตอบว่ายังไงรู้ไหม ลูกชายเขาตอบว่าโอ้ยที่นี่ก็สบายมีตอนเช้าตอนเย็นคนส่งอาหารให้ มันก็ พ่อก็เลยสังเวช บันดาลให้ฝน ตกลงมาน้ำหนอนก็ตายไปจากนั้นก็ไปเกิดสวรรค์ ที่เดียวกับพ่อ อย่างไรก็ตาม ถ้าเรารู้จักการทำบุญรู้จักการสร้างความดีเนี่ยนั่นคือ สิ่งที่ชีวิตของเราได้รับชัยชนะ ไม่ใช่ว่าเรามีความสุขมีครอบครัวมีบ้านมีเรือนมีอะไรแล้ว ก็จะมีความสุขต่อไปถึงภพข้างหน้านั้นไม่ได้ ความสุขเนี่ยนั่นมันมีเป็นอยู่ที่เฉพาะในปัจจุบัน ถ้าหากว่าเราไม่ทำความดีหรือพัฒนาในด้านจิตใจยกระดับจิตแล้ว เราก็จะจิตใจเนี่ยก็จะต่ำลงไป ต่ำลงไปจนกระทั่งไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เรียกว่าประตูนรกหรือประตูนรกเปิดให้แก่เราเป็นอย่างนั้น แน่นอน ใครจะว่าชาติหน้าไม่มีนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเรานับถือพระพุทธศาสนา ชาติภพ พระพุทธเจ้าเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายนั่นนับเป็นอสงไขยอสงไขยก็เรียกว่า เมื่อ มีภพนี้และภพหน้า เพราะฉะนั้น ในจิตใจของเราเนี่ย ที่เราเกิดมาชาติเนี่ย เราได้สร้างความดีตลอดชาติเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องที่ยกระดับ พอยกระดับจากมนุษย์ก็ขึ้นเป็นเทพ ยกระดับจากเทพขึ้นเป็นพรหม แล้ว ยกระดับจากความเป็นพรหมก็ไปสู่พระนิพพานมันก็ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่า ลดระดับเกิดชาตินี้ก็ เป็นมนุษย์ชาติหน้าก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ชาติต่อไปก็ไปเป็นสัตว์นรก แล้วมันก็หมุนเวียนไป เป็นนรกอยู่นะเพราะว่า การไปตกนรกนั้น มัน นานแสนนานไม่ใช่ว่า วันหนึ่งสองวันแล้วก็พ้นนรกมา มันนานมาก ท่านบอกว่าหลุมแรกเขาเรียกว่าสัญชีวนรกเนี่ยเขาเรียกว่านรกหลุมแรก หลุมแรกเนี่ยยังมีอายุตั้ง 5,000 ปี 5,000 ปีนี่ก็เหลือเกินแล้วพระพุทธศาสนาเรา เกิดขึ้นมาจนป่านนี้ก็เพิ่ม 2,500 กว่าปี แต่นรกสัญชีวนรกคือนรกหลุมแรกนี่จะ มี เวลามีอายุถึง 5,000 ปีนี่ก็น่าดู แล้วก็ปีหนึ่งก็ของนรกก็มันมากกว่า วันของแม่เมืองมนุษย์อีกหลายเท่าก็แสดงว่าจะต้องนับเป็นหมื่นปีเป็นต้นไป ในขณะเดียวกัน ในการที่เราสร้างความดีเนี่ย สวรรค์หรือว่าเทพก็มี อายุยืนยาว เรียกว่าตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชไปจนกระทั่งถึงชั้นดุสิตนิมมานรดี อะไรเนี่ยเป็นชั้นระยะของมนุษย์ที่ทำความดี จาตุมมหาราช จะเรียกว่าชั้นแรกของสวรรค์ก็อายุ 5,000 ปีเช่นเดียวกัน ไปอยู่ที่นั่นก็อยู่ได้นาน อย่างไรก็ตาม ในการที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะต้องมีชีวิตวันไม่ใช่มีวันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ก็ต้องมี แล้วเราจะอยู่อีกกี่สิบปีมันก็ต้องมีก็เรียกว่ามีชีวิต มีชีวิตเนี่ยการมีชีวิตเนี่ยมันก็จะต้องมีปัจจัยสี่ ก็เรียกว่า ในอันดับแรกก็เสื้อผ้าอาภรณ์ในอันดับที่สองก็คืออาหาร ในอันดับที่สามก็คือบ้านเรือนในอันดับที่สี่ก็คือยาแก้ไข้ มนุษย์เราต้องมี ปัจจัยทั้งสี่นี้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง แต่การที่จะได้ปัจจัยทั้งสี่มาก็จะต้องเกิดขึ้นด้วยการงานต่างๆที่เราทำ ทีนี้การงานต่างๆนั้นเราก็ทำโดยสุจริตธรรมการทำงานโดยสุจริตธรรมก็เป็นมรรคและเรียกว่าสัมมากัมมันโต สัมมากัมมันโตคือการงานที่ชอบ เราทำการงานแต่ว่าไม่ได้เป็นบาป แต่ว่าเป็นการที่ทำแล้วก็มีความเป็นปกติอย่างนี้เป็นต้น หรือว่า เรามีโอกาสดีที่จะมาเรียนสมาธิ เพื่อที่จะทำจิตใจของเราให้ยกระดับ โดยแท้จริงได้นั้น อันนี้ก็เป็นโชคของชีวิตของผู้นั้น เพราะว่าการทำบุญอื่นก็ดี การทำบุญเรื่องสมาธิเนี่ยเป็นการที่ยกระดับจิตโดยแท้จริง เมื่อก่อนที่เรา จะมาทำสมาธิเนี่ยเรามีจิตอีกระดับหนึ่งเรียกว่าระดับธรรมดา เรายังไม่ได้ทำสมาธิมันก็เป็นระดับธรรมดา แต่พอเวลาที่เรามาทำสมาธิเรามาเรียนสมาธิแล้วเนี่ยเราจะ จิตของเราเนี่ยจะถูกยกระดับขึ้นทันที เหมือนกันกับเราไปโรงเรียนแต่ก่อนเราไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ย ก็ไม่รู้ประถมอะไรไม่มีประถม อย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ได้ชั้น แต่พอเวลาเราเข้าไปเรียนพับเนี่ยเริ่มต้นไม่ต้องอะไรเราเริ่มต้นเข้าโรงเรียนวันแรกก็เริ่มโดนได้ชั้นแล้วชั้นหนึ่งก็เป็นของเรา อย่างนี้ เราก็เรียนต่อไปมันก็เกิดชั้นสองขึ้นชั้นสามขึ้น อย่างเรามาทำสมาธินี่แต่ก่อนเราไม่มีชั้นไม่มีอะไรแต่พอมาทำสมาธิก็เกิดชั้นขึ้น พอเกิดชั้นขึ้นชั้นนี่ไม่ใช่ว่า เป็นชั้นที่ ได้แล้วก็สูญไป ก็ได้แล้วยังอยู่ เหมือนกันกับเขาได้ชั้นประถมอย่างเงี้ย ได้แล้วมันก็ยังอยู่จนตายอ่ะ ได้ประถมสองยังอยู่จนตายประถมสามยังอยู่จนตายประถมสี่ก็อยู่จนตาย อย่างนี้มันก็อยู่เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้มันอยู่ในตัวเรานั่น มันไปไหนไม่ได้ เหมือนกันกับเรามาทำสมาธิ โอ้เรามาทำสมาธิอย่างมาเรียนครูสมาธิต้องใช้เวลา6 เดือนอะไรอย่างนี้มันก็จะได้ตั้งหลายชั้นนะ6 เดือนมาได้ตั้งหลายชั้น ปฐมฌานเราก็ได้ทุติยฌานเราก็ได้ ได้แล้วมันก็ไม่หายนะ เราดูเหมือนมันหายแต่มันไม่หายหรอก เหมือนกันก็เราไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ย เราไปเรียนมาได้เราจบมัธยมแล้วดูเหมือนว่าตัวเบาๆไม่มีอะไร แต่แท้ที่จริงนั้นเรามี แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ย มันไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆอ่ะ เหมือนกับคนที่ไม่มาทำสมาธิอย่างนี้มันก็ไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆอ่ะ เหมือนกับคนที่ไปเรียนหนังสือก็มันไม่ได้ชั้นน่ะเพราะว่าไม่ได้เรียนมันก็ไม่ได้ชั้นมันก็เปล่าๆแต่ทีนี้เมื่อมันได้ชั้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ไปต่อมหาวิทยาลัยก็ได้ไปเป็นอะไรก็ได้ อย่างไป เรียน อะไรไม่เรียนก็ไปเรียนทหารเรือซะ ทหารเรืออยู่ที่นี่ ก็ได้เป็นถึงนายพลแล้วอย่างเนี้ยแล้วก็เลื่อนระดับชั้น แต่นายพลก็ได้ชั้นอยู่แล้วเพราะว่าถ้าไม่ไปเป็นทหารมันก็ไม่ได้ยศอันนี้ขึ้นมา เราไปเป็นทหารก็ได้ยศอันนี้ขึ้นมา หรือว่าเรามาทำสมาธิเนี่ย เรามาเรียนครูสมาธิโอ้โหบากบั่นขึ้นดอยอินทนนท์ เกือบล้มเกือบตาย หลวงพ่อก็เกือบล้มเกือบตายพาโยมขึ้นไปไม่รู้จะทำยังไง ไม่ขึ้นโยมบอกว่าขอให้หลวงพ่อขึ้นหลวงพ่อก็ขึ้นก็จะขึ้นจนจะขึ้นไม่ไหวแล้ว ขึ้นตั้งแต่อายุ70จนอายุ80แล้วก็จะ 90แล้ว90ก็ยังจะให้ขึ้นอีก หลวงพ่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ต้องขึ้น แต่มันก็เพื่อประโยชน์ ให้กำลังใจแก่กันและกัน ไม่ใช่ให้กำลังใจไปสู้รบปรบมือกับใคร แต่ให้กำลังใจสู้รบกับกิเลส ให้กำลังใจสู้รบเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งคุณธรรมคุณสมบัติ หลวงพ่อก็ยอมหลวงพ่อก็ยังคิดว่าเมื่อกี้นี่เราคิดได้ ว่าเอ๊ะเราฉันข้าวต้มอยู่ที่นี่ ทำไมมันไม่อร่อยเหมือนกันกับอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ นั่นแหละอานิสงส์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดิน เมื่อเดินจนเหือแตกเหือแตนแล้วไปกินก็อร่อยนี่เราไม่ได้เดินเหือแตกเหือแตนมันก็ไม่ได้กินก็ไม่อร่อย เพราะฉะนั้นใครอยากกินอาหารอร่อยแล้วก็ไปเดินธุดงค์บนดอยอินทนนท์ ไอ้เหลาไอ้ราคาถ้วยละหมื่นชามละพันละหมื่นเนี่ยตัวนั้นจานเดียวไม่ได้จานเดียวมันโอ้โหมันอร่อยหลวงพ่ออร่อยบอกว่า แหม รีสอร์ทไอ้ร้านอาหารที่บนยอดดอยนี่ทำไมมันปรุงเก่งนักอร่อยจริงๆว่าเนี่ย ยังไงก็ตาม หลวงพ่อก็ขึ้นไปก็เพื่อให้กำลังใจ แก่ท่านทั้งหลายว่า หลวงพ่ออายุป่านนี้ก็ยังขึ้นแล้วเราอายุจะ20 30นี่มันจะเป็นยังไงมันกำลังแข็งแรงให้ขึ้นได้สบาย ทีนี้การที่เราขึ้นไป ดอยเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นไปเที่ยวเฉยๆเนี่ยเราขึ้นไปได้ระดับชั้น ระดับชั้นได้แล้ว ถ้าหากว่า ไม่ดีจริงเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้ไปทำเอาไว้ เพราะว่าหลวงพ่อไปทำสถานที่ สำหรับขึ้นดอยอินทนนท์นี่ตั้งแต่พ.ศ. 2529 ในครั้งนั้นหลวงพ่อป่วย ก็ไม่สบายแล้วก็ไปหายที่ดอยอินทนนท์ เมื่อไปหายที่ดอยอินทนนท์หลวงพ่อก็คิดว่าดอยอินทนนท์นี่ควรจะต้องเป็นที่สำหรับมาทำสมาธิแก่คนเป็นจำนวนมากในอนาคต ก็เลยไปจัดว่าที่ตรงนี้พอเดินแล้วมาหยุดนอนตรงนี้เสร็จแล้วลุกจากนี้ไปหยุดนอนตรงนี้ลุกนี้ไปหยุดนอนตรงนี้2 วัน 3 วัน เกินไม่ให้เกินกว่า3ไม่ให้เกินกว่า3 คืน แล้วก็ไม่ให้ต่ำกว่า3 คืนพอดีพอดี ไม่ก็ได้เพราะฉะนั้น เมื่อ เราได้ มี การไป ทำสมาธิ ที่นั่นแล้วมันก็เกิดผล ทีนี้ ในตอนที่หลวงพ่อคิดไว้ครั้งแรกนั่นน่ะ น่าจะมีคนมาจำนวนมากหลายชาติหลายภาษาจะมาบนดอยอินทนนท์ หลวงพ่อก็คาดคิดอย่างนั้น ทีนี้ความคาดคิดของหลวงพ่อก็กลายเป็นความจริง คนก็ขึ้นดอยอินทนนท์กันนึกว่าจะขึ้นสัก100 เดียวขึ้นไปซะตั้งเป็นพัน อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นที่น่าปลื้มใจที่ว่าทุกคนได้ยกระดับจิตของเราจากธรรมดาให้สูงขึ้น ก็